การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงาน TTM+ สองพันยี่สิบห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก มิถุนายน งานนี้รวมผู้ประกอบการไทยกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ราย พบผู้ซื้อจาก ห้าสิบสาม ประเทศทั่วโลก คาดเจรจาธุรกิจไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน นัด สร้างรายได้หมุนเวียนกว่า สี่พันสองร้อย ล้านบาท เน้นย้ำจุดแข็ง Soft Power ไทย ผ่าน ห้า Must Do in Thailand พร้อมจัดในรูปแบบ Carbon Neutral Event เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการผลักดันไทย สู่ศูนย์กลางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในเวทีโลก
ปีนี้เองเนี่ยเราก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆจาก seller และ buyer นะคะ โดยเรามี seller จากผู้ประกอบการจากประเทศไทยเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ รายนะคะ แล้วก็ buyer จากทั่วโลกนะคะมากกว่า ห้าสิบสาม ประเทศทั่วโลกเนี่ยก็มา สี่ร้อยหก รายนะคะ ซึ่งก็ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่น่าพอใจมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะเราก็มีตัวเลขหน้าใหม่ก็คือในส่วนของ buyer หน้าใหม่นะคะจากทั่วโลกเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเราต้องการที่จะมีการนำเสนอสินค้าใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าทางภาคเหนือก็คือล้านนาสไตล์เนี่ยให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆ อาทินะคะตลาด Middle East นะคะ ตลาดยุโรป ตลาดอาเซียน แล้วก็กลุ่มตลาดที่เติบโตสูงมากๆ เช่นตลาดอินเดีย และก็รัสเซียนะคะ ซึ่งถือว่าในปีนี้เองนะคะ เพราะการบูรณาการระหว่างในส่วนของภาครัฐนะคะ ภาคเอกชน แล้วก็ในส่วนของการดำเนินงานร่วมกันของตลาดในประเทศ แล้วก็ในส่วนของตลาดต่างประเทศเนี่ยก็จะทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยเดินทางมาในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยมากขึ้นนะคะ การคาดหวังนะคะในส่วนของการจัดงาน Thailand Travel Mart ในครั้งนี้เองนะคะ เราก็คิดว่าในส่วนของการจัดกิจกรรมในส่วนของ Business Matching เพราะว่าแน่นอนงาน Thailand Travel Mart เนี่ยเป็นการเจรจาทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ก็น่าจะมีนัดหมายไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน นัดหมายนะคะ ซึ่งก็สร้างรายได้โดยตรงเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาทนะคะ ก็แล้วก็ในส่วนของวันนี้เองนะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามีการจัดกิจกรรมโชว์ Product สินค้า แล้วก็ได้มีการนำเสนอ Product สินค้าใหม่ๆในในเชียงใหม่ให้กับกลุ่มที่เป็น buyer แล้วก็กลุ่มที่เป็นผู้สื่อข่าว ซึ่งต้องบอกว่าผู้สื่อข่าวที่มาจากทั่วโลกเนี่ยก็มากกว่า หนึ่งร้อย ท่าน ในการที่จะไปดูสินค้าไปทดสอบ เราใช้ภายใต้กิจกรรมแคมเปญว่า See It Believe It Amazing Thailand Paradise on Earth แล้วก็เพื่อที่จะให้เขาได้นำส่งข่าวสารต่างๆ จากประสบการณ์ที่แท้จริงของเขาเนี่ยไปยังนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็ยังได้มีในเรื่องของการจัดกิจกรรมฟอรัม ซึ่งปีนี้เองเนี่ยธีมของสัมมนาและฟอรัมเนี่ย ก็ยังอยู่ในเรื่องของ Soft Power ซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล โดยการนำเอาเสนอขาย Product ผ่านธีมที่เรียกว่าเสน่ห์ไทยหรือ Five Must Do ในการขายในเรื่องของ Must Taste อาหารไทย Must Try Tourism Activity นะคะ Must Buy สินค้า Product ของไทย Must See ก็คือในเรื่องของ Destination ใหม่ๆ แล้วก็ Must See ก็คือเป็น Experience ที่เกี่ยวข้องกับ Festival ที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือก็คือเชียงใหม่ นอกเหนือจากนี้นะคะก็มีการนำเสนอ Lesser Known City ก็คือการนำเสนอในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเมืองน่าเที่ยวหรือ Hidden Gem ก็ถือว่าเป็นอีก Post Tour ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจาก Buyer แล้วก็มีเดียจากทั่วโลกนะคะ
ก็งาน TTM สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็จัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเจ้าภาพเป็นรายจังหวัดมาเรื่อยๆนะครับ ปีนี้มาจัดที่เชียงใหม่ แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆนะครับ จากผู้ประกอบการทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีทั้ง buyer seller ก็คือมาเทรดกันที่นี่นะครับ สิ่งที่เป็นความหวังนะครับในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการใช้จ่าย แล้วก็ในเรื่องของการซื้อขายกันในงานนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านนะครับ ก็ในฐานะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ โดยทททเนี่ยก็งาน TTM เนี่ยอย่างที่บอกครับจัดมาอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสอง ปีแล้ว แล้วก็จะจัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ buyer นะครับ ได้มาดูสินค้าใหม่ๆ ได้มาขายสินค้าใหม่ๆนะครับ ในจุดที่อาจจะเป็น Hidden Gems หรือว่าเมืองรองต่างๆนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการแล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆครับ มาร่วมกันโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ